โหมดสูง โอ้โห มายาวเลยฮะลองดูนะครับความน่าจะเป็นของมันมีไหมครับหกห้าหกสี่ห้าสี่อะไรฮะลองดูครับความน่าจะเป็นนะครับโอ้ย ครับสวัสดีครับผม Big Hilo นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับอ่านะครับวันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำนะครับนี่ครับ Big Tech นะครับตัวคำนวณเสียงรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นวงจร งานไทยบ้านเรานะครับกับวงจรมาเลผสมกันนะฮะ ตัวนี้สร้างขึ้นมาให้เหมาะสำหรับเล่นงานบ้านเรานะครับอ่าลองดูกล่องข้างในนะครับเปิดมานี่นะครับ แพคเกจจิ้งนะครับสวยงามนะครับนี่ครับสกรีนอย่างนี้นะครับเปิดเครื่องอยู่ด้านบนนี่นะครับตัวเป็นโหมดนะครับอยู่ปุ่มนี้นะครับตัวเร่งระดับไฟอยู่ข้างล่างนี่นะครับ อ่าแล้วในกล่องเราก็มาพร้อมสายชาร์จ นะครับพร้อมหัวมาครบชุดนะครับอ่าตัวนี้มันใหม่ยังไงครับก็คือใหม่ตัวนี้ก็คือ โหมดของเขาจะมีมาสามโหมดนะครับใครชอบเล่นโหมดสูงนะครับจับสูงอย่างเดียวก็คืออยู่โหมดแรกนะครับต่อมาใครชอบเล่นโหมดต่ำก็เปลี่ยนโหมดมาโหมดที่สองนะครับจับต่ำนะครับหรือใครชอบทั้งสูงทั้งต่ำก็เปลี่ยนไปโหมดที่สามนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับก่อนการทดสอบนะครับเช่นเคยเลยครับ เราก็มาตรวจสัญญาณตรวจที่ฝาที่ลูกที่จานนะครับนี่คือตัวตรวจโลหะนะครับ ถ้ามีโลหะมันก็จะร้องนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ อ่าตัวที่ฝานะครับ ลองดูนะครับ ตรวจกันให้เห็นเห็นเลยนะครับ อ่าต่อไปก็ที่ลูกครับถูไปเลยครับ นี่ครับ ถูไปเลยครับ อ่ามาที่จานนะครับ นี่นะครับอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับไอตัวนี้นะฮะเล่นได้ไกลนะฮะห้าเมตรสบายๆนะครับนะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับการทำงานของมันว่าความน่าจำเป็นของมันขนาดไหนฮะอ่าเดี๋ยวผมทดสอบเอาวางไว้ใกล้ๆนะฮะจริงๆมันเล่นได้ไกลและสั่นเบาๆนะฮะอันนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับเปิดเครื่องมานะครับสัญญาณไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับอ่าลองดูนะครับ ตัวนี้ครับเปิดมาโหมดแรกอยู่โหมดสูงนะครับสั่นยาวมาให้เล่นทางสูงนะครับถ้าไม่สั่นเราไม่เล่นนะครับอ่ะลองดู อ่าสั่นยาวมานะฮะเครื่องคำนวณให้เล่นทั้งหกห้าสี่ห้าหกหกสี่ห้าสี่อ่ะลองตัดเต่าเล่นดูนะครับความน่าจะเป็นของมันนะฮะลองดูนะครับลุ้นหน่อยฮะโอ้โห หกสี่สามแจ๋วนะฮะอ่ะผมเล่นหน้าลายต่อเลยนะครับมันเล่นได้ทั้งหน้าละหน้าล่อและหน้าลายนะครับอ่ะลองดูครับ อ่าไม่สั่นนะฮะอ่าไม่สั่นเดี๋ยวเราลองดูก็ได้ฮะแต่คือเขาจริงๆไม่แนะนำให้เล่นลองดูครับโอ้โหเป็นตามข้างหน้าอ่ะลองดูฮะของเราสั่นยาวมาอย่างเดียวฮะลองดูครับ โหมดสูง โอ้โห มายาวเลยฮะลองดูนะครับความน่าจะเป็นของมันมีไหมครับหกห้าหกสี่ห้าสี่อะไรฮะลองดูครับความน่าจะเป็นนะครับโอ้โห ผายนะแจ๋วเลยฮะอีกสักทีฮะสำหรับโหมดสูงใครชอบสูงฮะโหมดสูงลองดูนะครับ อ่าสั่นยาวเลยนะครับอ่าลองดูครับเป็นสูงจริงไหมครับลองดูครับความน่าจะเป็นนะครับโอ้โหหกห้าสามแจ๋วนะฮะอ่าต่อไปนะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลา เปลี่ยนมาเป็นโหมดที่สองฮะโหมดต่ำใครชอบเล่นโหมดต่ำลองดูนะครับกดเปลี่ยนโหมดก็ตรงนี้ให้กดค้างไปฮะ อ่าสัญญาณไฟเปลี่ยนนะครับอันนี้เราอยู่โหมดที่สองฮะโหมดต่ำนะโหมดต่ำคือสั่นสี่ทีนะฮะให้เล่นทางล่างนะครับอ่าลองดูผมเขย่าหน้าลายเลยนะครับ เล่นได้ไกลนะฮะสี่ถึงห้าเมตรนะฮะแต่นี่ผมลองทดลองให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าไม่สั่นนะฮะอ่าลองดูว่าไม่สั่นมันเป็น ยังไงฮะอ่าโหใช่เป็นหน้าบนแต่ของเราต้องสั่นนะฮะสั่นสี่ทีนะฮะให้เล่นโหมดต่ำนะครับอ่าลองดูนะครับ อ่าสั่นมาทางต่ำนะครับสี่ทีลองดูนะครับมีไหมฮะหนึ่งสองสองสามสองเอี่ยวสามเอี่ยวลองดูนะครับความน่าจะเป็นนะครับโอ้โหหนึ่งหนึ่งสามฮะแจ๋วฮะโหมดต่ำลองดูอีกนะ ไปเรื่อยๆนะฮะตัวนี้วงจรใหม่นะครับ อ่าสั่นมาสี่ครั้งเช่นเดิมนะฮะลองดูนะฮะความน่าจะเป็นของมันมีไหมครับ โอ้โหสุดยอดฮะสองสามสี่ อ่าฮะตอนนี้ขออีกสักทีนะฮะโหมดต่ำสำหรับคนที่ชอบเล่นต่ำนะฮะลองดู อ่าไม่มีนะฮะอ่ะลองดู มันไม่สั่นมาฮะลองดูโอ้โหจริงนะอ่ะทีนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นโหมดสุดท้ายนะฮะโหมดสูงกับต่ำนะฮะลองดูนะครับก่อนกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ครับโอเคตอนนี้เราอยู่โหมดสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะลองดูฮะอันนี้โหมดสูงต่ำนะครับ อ่าสั่นมาสี่ครั้งนะฮะเครื่องให้เล่นทางต่ำนะฮะลองดูนะครับมีไหมครับ โอ้โหแจ๋วฮะต่ำนะฮะอ่ะไปอีกเรื่อยๆเลยครับ อ่าลองดูฮะต่ำจริงไหมครับสั่นมาสี่ครั้งตัดเต่าเล่นนะฮะความน่าจะเป็นนะฮะลองดูครับโอ้โห สามอ่ะอีกสักครั้งหนึ่งฮะลองดูฮะ วงจรตัวใหม่ฮะแจ๋วฮะตัวนี้ อ่าสั่นยาวฮะลองดูนะฮะเป็นทางบนไหมครับสี่ห้าหกหกสี่ห้าสี่ลองดูนะฮะความน่าจะเป็น โอ้โหหกสองแจ๋วฮะเนี่ยครับตัวใหม่ของเราครับตัว Big Tech นะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างข้างล่างนะครับพร้อม ไอ ดี ไลน์แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับตัวนี้สวยครับถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็โทรสั่งแล้วก็ส่งเก็บเงินปลายทาง ได้เหมือนเดิมนะครับถ้าลูกค้าใหม่สนใจก็เข้ามาทดลองหน้าร้านได้นะครับไอตัวนี้เล่นได้ทั้งในออนไลน์และโทรศัพท์มือถือนะครับสินค้าเป็นเพียงความน่าจะเป็นนะฮะถ้าสนใจ เข้ามาทดลองหน้าร้านได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ